จากคลิปตักบาตรข้าวเหนียวสู่ทริปเที่ยวหลวงพระบาง แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวหลวงพระบาง เราจะไปกินส้มตำหลวงพระบางกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะไปกินส้มตำหลวงพระบางที่ร้านไหนตามไปกันเลย นี่ตำหลวงพระบางของเรา เรามากินตำหลวงพระบางก่อนที่จะไปหลวงพระบาง ย้อมใจด้วยเมนูนี้กันก่อน ตำหลวงพระบาง เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกัน พูดแล้วน้ำลายไหล น้ำลายไหลนะ อร่อย หวาน หวาน คือแบบว่าใกล้จะหมดแล้ว การันตีความอร่อย ก็กินเรียบเลย กินมาเรียบ นี่ไง ใกล้ถึงแล้ว สั่งชานมไข่มุกกัน
ผมไม่ตาม
ให้ดู เอ้า เอ้า อันนี้ของคุณค่ะ กินแก้เผ็ด อร่อย อร่อยเหมือนเดิม ในที่สุดเราก็ถึงหลวงพระบาง ก่อนที่จะไปหลวงพระบางจริงๆ หมดเลย หมด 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 แล้วก็ได้น้ำมาอีกแก้วหนึ่ง กินแก้เผ็ด